บอกตรงๆคุณไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลชินวัตรครับ เพราะว่าตระกูลชินวัตรเป็นตระกูลที่ถูกกระทำ เขาถูกกระทำ เขาถูกกระทำก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมและความเป็นธรรมให้กับตระกูลเขามันถูกต้องแล้วครับ จะตระกูลไหนอ่ะที่ทำเพื่อประชาชน ประชาชนเขาก็รักหมดแล้วครับตระกูลชินวัตร ไม่อายใครครับที่บอกว่ารักตระกูลชินวัตรแล้วไม่ได้สื่อความเป็นขี้ข้าด้วย ความความที่เรารักตระกูลชินวัตรตั้งแต่ต้นเพราะว่าคุณทักษิณถูกยึดอำนาจ ถูกเอารัดเอาเปรียบตั้งแต่ต้น ทำไมเราต้องไปกลัวคำว่าเป็นขี้ข้าทักษิณครับ ทำไมจะต้องไปกลัวว่าจะต้องเป็นขี้ข้าตระกูลชิน กลัวทำไมอ่ะ เอาแล้ว แล้วไอ้พวกสลิมต่างๆนานาขี้ข้าตระกูลลิ้มทองกูลอย่างเงี้ย พวกมึงเป็นขี้ข้าไหมครับ ถามตรงๆอ้าวเป็นขี้ข้าตระกูลไหนอ่ะตระกูลหลีกภัยเหรอเป็นขี้ข้าตระกูลหลีกภัยเหรอ หรือเป็นขี้ข้าตระกูลเวชชาญชีวะเหรอ หรือเป็นขี้ข้าตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ หรือจะเป็นขี้ข้าตระกูลลิ้มเจริญรัตน์ อ่ะ หาบทสรุปออกมาสิครับว่าคนไทยจะเป็นขี้ข้าใคร ถ้าจะมาตีบอกว่า คนไทยนั้นรักใครก็เป็นขี้ข้าคนนั้นเหรอ การเมืองมันทำให้คนจิตใจสกปรกแล้วก็มองข้ามไปถึงว่าใครเป็นขี้ข้าใครแบบนั้นเหรอครับ ประเทศไทยเราเนี่ยแปลกนะครับ เป็นอะไรที่แปลกประหลาด คุณไม่ชอบเหมือนเขา ก็ไปเหยียดเขาว่าเป็นขี้ข้า คุณไม่ชอบตระกูลนี้ ก็เข้าใจว่าเป็นสิทธิ์คุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปเหยียดคนอื่นว่าเป็นขี้ข้าใคร อ้างบอกว่าความเท่าเทียม ไม่อยากให้มีการหมอบกราบไม่ไม่อยากให้มีการแบบเคารพเคารพอะไรแต่ผมถามหน่อย ใจคุณมันเท่าเทียมจริงเหรอ ดีดา เวลาเห็นพิธาไปดีดาไปไปกรีดการ์ดแล้วทำไมไม่กรีดการ์ดให้กับคนอื่นเขา ไหนล่ะครับความเท่าเทียม มันเป็นศรัทธา ผมก็ไม่ได้ว่านะไปกรีดการ์ดพิธานะก็กรีดไป ทั้งๆที่มันยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้แผ่นดินนี้เลยกรีดกรีดไปไม่มีใครว่าแต่คนอื่นเขาแสดงความเคารพ คุณทักษิณอย่างเงี้ย เอาทำไมคุณบอกว่าเป็นขี้ข้าทักษิณ เขาแสดงความเคารพคุณหญิงพจมานอย่างเงี้ย คุณก็บอกว่าเขาเป็นขี้ข้าคุณหญิงพจมานเป็นขี้ข้าตระกูลชินวัตรเขาเคารพคุณอุ้งอิง คุณก็ไปบอกเขาว่าไปเคารพทำไมไปเป็นขี้ข้าเขาทำไม นี่แหละครับ คุณมันจิตใจคุณมันต่ำครับ ขอสุดปังให้พวกจิตใจต่ำๆที่ดูถูกคนอื่นหน่อยครับ แล้วจะมาหาว่าผมเนี่ย รังเกียจคุณไม่ได้นะใจคุณมันต่ำเองใจคุณมันกระจอกเอง ไอ้ที่ว่ามอบให้เขาสุดจิตสุดใจมอบให้บุคคลที่ไม่เคยมีอะไรให้แผ่นดินไทยเลย มึงไม่เคยสร้างประโยชน์อะไรให้แผ่นดินไทยครับ ฉะนั้น ความรักความเคารพของคนไทยที่เขายังมอบให้ตระกูลชินวัตรอยู่ ไม่มีคำว่าล้าหลัง ไม่มีคำว่า ไอ้ ที่คุณใช้คำว่าไร้ความเท่าเทียมหรือความเป็นผูกติดความเป็นทาส คุณเอาอะไรมาสรุปอะครับ คุณเอาอะไรมาสรุปประชาชนคนไทยที่เขารักคุณทักษิณคุณบอกว่าเขาเป็นทาสคุณทักษิณ คุณเอาอะไรมาสรุป คุณเอาอะไรมาบ่งชี้อะครับ คุณทักษิณ เขาไม่ได้วิ่งให้ใครเอาเงินไปบริจาคให้เขานี่ครับ คุณทักษิณตระกูลคุณทักษิณเขาเขาไม่ได้บอกว่า เอาไปสนับสนุนนั่นนี่โน่นกับเขาเขาไม่ได้ ไม่ได้ไปวิ่งแบบนั้น อ๋อแต่เวลาคุณสนับสนุนพิธาสนับสนุนพรรคก้าวไกลมันคือมาจากใจ แต่คนอื่นสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมันไม่ได้มาจากใจ คือสิ่งที่คุณทำมันน่าสรรเสริญอย่างเดียวแต่คนอื่นทำมันน่าเกลียดหมด ฝากไปถึงศิริยากันยุง ศิริยากันยุงเนี่ยบอกตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยเงินหนึ่งหมื่นเนี่ย แจกให้เฉพาะคนจนก็พอ วันนั้นพูดแบบนั้น แล้ววันนี้บอกว่าเอ้า ตัดคนรวยทิ้งไปไม่เท่าเทียมนี่หว่า เอ้ามามุมนี้ สรุปแล้วแจกยังไงมึงก็ด่า จะทำยังไงมึงก็โจมตีอยู่แล้ว ฉะนั้น ผมบอกนะครับรัฐบาลเศรษฐาและบอกคนเสื้อแดงที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ อย่าไปสนหมาเห่า เสียงหมาเห่า หมาเห่าใบตองแห้งด้วย สนทำไม เวลาคุณน่ะเหยียดคนอื่นคุณเหยียดได้เต็มที่เวลาคุณมาฟังผม คุณหาว่าผมพูดแรง ผมไม่สนนะครับ ทำไมกูต้องแคร์มึงครับ กูเอาเวลาไปแคร์คนที่กูรักจะดีกว่าไหม กูเอาเวลามาแคร์คนที่อยู่ที่สนับสนุนกูดีกว่าไหม เฮ้ยกูจะไปแคร์มึงทำไมอ่ะ บ่เงินจักเม็ดผู้แล้วจะแคร์ทำไมอ่ะ เออ ทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ออกไปเดี๋ยวจะพูดเรื่องเกี่ยวกับคุณหญิงพจมาน ว่ามีนัยยะสำคัญอะไร และก็ คุณอุ๊งอิ๊ง เห็นไหมล่าสุดเนี่ย นายกเศรษฐาเขาแสดงความเคารพ คุณอุ๊งอิ๊ง เขาแสดงว่าเขายินดี ให้เกียรติสุภาพสตรี แบบผู้ดีที่เขาให้เกียรติกันและกัน เขาก็กุมมือแล้วก็มือคุณเศรษฐา ก็ทับอยู่แล้วก็จูบที่มือตัวเองเพื่อแสดงว่ายินดีด้วยอย่าง บริสุทธิ์ใจ มันเป็นการให้เกียรติสตรีเพศที่สุดยอดเลยนะครับแต่ไอ้พวกที่เอาไปคิดลบ คิดลบตลอด หาวิธีโจมตีเขาแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ กลัวเหรอครับ กลัวว่าความเจริญทางวัฒนธรรมความเจริญในทางจิตใจมันจะ ทำให้คนในประเทศไทยเอาเป็นแบบอย่าง แนวความคิดแบ่งแยกมันเกิดจากคุณครับ แนวความคิดที่แบ่งแยกแผ่นดินเกิดจากคุณ และพรรคเพื่อไทยเขาจะทำสิ่งดีๆให้คนไทย คุณนะครับ หาวิธีการสกัดเขา สรุปแล้วเกิดจากความริษยาครับที่ตัวเองไม่ได้ตั้งรัฐบาล จึงสร้างโลกสองใบขึ้นมา โลกใบหนึ่งอยู่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยแต่อยู่ในโลกความเป็นจริงที่เจ็บปวด กระวนกระวาย ได้ยินชื่อนายกเศรษฐาเมื่อไหร่พวกนี้จะดิ้น ได้ยินชื่ออุ๊งอิ๊งเมื่อไหร่พวกนี้จะเห่าหอน ได้ยินชื่อทักษิณเมื่อไหร่พวกนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ หลอกตัวเองไปวันๆว่านายกตัวจริงชื่อพิธา นายกของตัวเองเนี่ยชื่อพิธาสร้างนะครับเขาเรียกว่าสร้าง multiverse ตัวเองขึ้นมา เป็นมิติมิติหนึ่งนะครับพวกนี้สร้างโลกใบที่สอง อยากเอาตัวเองไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ไม่ยอมรับโลกความเป็นจริง พยายามเสพข่าวที่บิดเบือนพยายามที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมุมกลับ พยายามใช้วิธีการเดิมๆเสพติด เขาเรียกว่าเสพติดเรื่องเกี่ยวกับจินตนาการ ปล่อยนะครับ ไม่นานครับพวกนี้ จิตไม่ปกติ เป็นคนที่ มองคนอื่นแย่ไปทั้งหมด คนอื่นเลวไปทั้งหมด คนอื่นทำอะไรผิดไปทั้งหมด และผมดูแล้วนะครับแต่ละคน มันสมองกลับไปหมดเลย อย่าว่าแต่สิริกันยุงเลย พิธาก็เหมือนกันวันหนึ่งพูดแบบหนึ่งวันหนึ่งพูดอีกแบบหนึ่ง พิธาจำคำพูดตัวเองไม่ได้นะ พูดไปตามสถานการณ์ไปพูดไปมั่วซั่วจำคำพูดเดิมตัวเองไม่ได้ พวกนี้จะเป็นคนที่ ไม่เรียกว่าถ้าจะเรียกว่ากลับกรอกก็อีกแบบหนึ่งเนาะแล้วเรียกว่าพวกนี้เป็นพวกที่ สมองสมองไม่ปกติอ่ะ จำจุดยืนตัวเองไม่ได้ จำคำพูดตัวเองไม่ได้ หนักนะครับ คือเกิดความผิดหวังขั้นรุนแรงกระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนัก จึงทำให้พวกนี้ มีความคิดประหลาดประหลาดและก็ความคิดโง่ด้วยครับ ผมจะบอกให้เลยนะครับว่าไอ้พวกที่แบกก้าวไกลอยู่ตอนนี้โง่ครับ โง่ประเด็นแรก คือครับโยนคะแนนเสียงทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปหมด แล้วก็สร้างความขัดแย้งขึ้นมากะว่าตัวเอง จะได้คะแนนเสียงเยอะในรอบหน้าโกหกตัวเอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ผมจะบอกให้นะครับไอ้ที่บอกว่าโอ้ยรอบหน้าแลนด์สไลด์แน่นอนพรรคก้าวไกลแลนด์สไลด์เป็นเรื่องที่พูดปลอบใจตัวเองแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะพรรคเพื่อไทยเขาขยับรูปแบบใหม่แล้วครับ แล้วเขาก็จะไม่ยอมจับมือกันกับพรรคก้าวไกล แล้วพวกเราก็จะบอกเลยว่าศัตรูที่แท้จริงคือพรรคก้าวไกลครับ ตอนนี้คนเสื้อแดง เข้าอกเข้าใจดีหมดแล้ว แล้วทุกสิ่งอย่างเมื่อรอเวลาผ่านไปอีกแค่ปีสองปีคนเสื้อแดงจะตื่นรู้ขึ้นมาแล้วก็บอกกับสังคมไทยว่า ศัตรูที่แท้จริงคือพวกพรรคก้าวไกลครับผม อืม และพรรคก้าวไกลนี้ ต้องสังคายนาพรรคตัวเองใหม่ให้หมดนะ ก็คือกล้าเปิดหน้าออกมา กล้าเปิดหน้าแล้วก็กล้าพูดออกมาว่าตัวเองคือแมงสาบสาขาสองครับ ขอสุดปังให้กับแมงสาบสาขาสองหน่อย มันเป็นแค่วิธีการโยกพรรคเฉยๆครับ คุณจะสลัดคำว่าไปสนับสนุนประยุทธ์ยึดอำนาจคุณแค่จะเปลี่ยนตัวนั้น คุณแค่จะเปลี่ยนวิธีการไม่อยากบอกสังคมทั่วไปว่าฉันเคยสนับสนุนฉันเคยเป็นกปปสมาก่อนเคยสนับสนุนประยุทธ์ยึดอำนาจนะฉันรังเกียจเรื่องการยึดอำนาจแค่อยากจะเปลี่ยนเรื่องนี้ ก็เลยเอากระแสความเกลียดชังประยุทธ์มาเป็นเครื่องมือเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกนี้กปปสเก่าทั้งนั้นกปปสเก่า อืม และสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้อย่าคิดว่าประชาชนเขาจะไม่รู้ เขารู้ทันครับ ชาวบ้านก็รู้ทัน เอาเข้ามาทุกท่านนะครับวันนี้ขอคนละหนึ่งแชร์จัดออกไปใครแชร์เข้ากลุ่ม จัดเข้าไป นะครับเดี๋ยวจะให้สลิมดิ้นตายทั้งสลิมและด้อมส้มวันนี้ จะพูดถึงคุณหญิงพจมานแล้วนะ นะครับ ครบสองร้อยปุ๊บเดี๋ยวจะขึ้นเรื่องคุณหญิงพจมานเลยว่าทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้แล้วคุณหญิงพจมานเนี่ยเปิดหน้าออกมาอย่างนี้มันมีนัยยะทางการเมืองอย่างไร แม้กระทั่งเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งรับหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ถูกเชื่อมโยงมากับตระกูลชินวัตร ทำไมถึงออกมาในลูกนี้ทำไมถึงพรรคเพื่อไทยในส่วนมาก เปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดในรอบที่แล้วเพราะพรรคเพื่อไทยไปยอมเชื่อไอ้พวกก้าวไกล พรรคเพื่อไทย อ่อนด้อย ในเรื่องเกี่ยวกับไว้ใจ ผิดที่ไว้ใจ ฉันมองดูเธอผิดไป เคยฟังไหมครับ ผิดที่ไว้ใจ ซิลิฟูหรือเปล่า <laughs> ทักทายทุกท่านนะครับเข้ามา การเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทย เพราะชุดเดิม เพราะชุดเดิมไปคิดว่า จับมือกอดจูบกับพรรคก้าวไกลแล้ว ประเทศไทยจะเดินหน้าต่อได้ คุณคิดผิดครับ พรรคก้าวไกลคือศัตรูที่แทงข้างหลังคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณยังไม่รู้ตัวเหรอครับพรรคเพื่อไทย คนเสื้อแดงยังไม่รู้ตัวเหรอ นี่เป็นเหตุผลทำไม ถึงได้เปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ด้วยแล้วก็ได้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คนที่ต้องยอมรับความผิดพลาดคือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ออกมาพูดชัดเจนว่า ขอโทษคนเสื้อแดง การที่คิดผิดที่สุดก็คือการไปคิดว่า เสื้อส้มเป็นพวก การกระทำที่ผิดพลาดที่สุดของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในอดีตนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วคือการไปจับมือร่วมกับพรรคก้าวไกลนั่นคือความผิดพลาดและความอัปยศที่สุดของพรรคเพื่อไทยที่เกิดขึ้นครับ แล้วมันจะดึงฉุดรั้งพรรคเพื่อไทยให้ตกต่ำเพราะไปเชื่อไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืน